ปีกยางอยู่ใต้ไม่ปักไฟมาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ที่กตม ไอ้ไตนุ้ยลูกตะคิงนกล้อมไม่ต่อเพลงห้าคอเอาไปตั้งระเบิด
นี่เพลงอะไรอ่ะ นี่เพลงอะไรอ่ะ
ตะละเบา
เพลงของใครนะ
ตะละเบา
เพลงอะไรอ่ะ
ปีกยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัย มาขับวินมอเตอร์ไซค์อยู่ในกตมครับ
แล้วมาร้องเพลงนี้จะเอาอะไร
ฮะ
หยุดร้องเลย
โอ้ ตองขวาง มาร้องตองขวาง มันจะไม่ใช่ได้ไงใส่มาตั้งนานแล้ว เออ สายมัน
ข้าไม่ใช่แฟนเจ้าหรอกเจ้ากลับไปเถิด
เฮ้ย
ต้องกลับไปดีกว่า
เพื่อนเล่นไหมเนี่ย
เอ้า
บอกว่าเป็นแฟนก็คือเป็นแฟน
ก็บอกว่าไม่ใช่แฟน
เดี๋ยวก็ตุยท้องซะ เนี่ยนี่กูตุยท้องไงกูแบบเนี้ยไม่ได้กูตุยท้องปังไป เอาลัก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 อย่างเงี้ย
นี่อะไร
ดำดง ข้าจะบอกเจ้าตรงๆนะ ว่าข้าไม่ใช่คนรักเจ้าหรอก เจ้ากลับไปดีกว่า ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเจ้า ข้าเห็นในความพยายามของเจ้า แต่ข้า ไม่สามารถ จะรับรักเจ้าได้ เจ้าจงจำไว้ว่า ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว มันไม่ใช่เจ้า
ใช่มึงจำเอาไว้เขามีคนรักแล้วมึง
คุยกันมึง
ที่นี่มันไม่ใช่ที่ของเจ้า เจ้ากลับไปดีกว่า เพราะข้ามีคนรักของข้า
เขามีคนรักมึงกลับไป
ทำใจฟังให้ดี
คนมันเสียใจแล้วหูดับ
หูดับ หูดับ
วันนี้มีหูดับด้วย เจ้าจำไว้ว่าผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียวเท่านั้น
หัวสมองไม่มี memory card ไม่หาเอาเป็นหาย กูเสียใจอยู่
กูไม่เคยเจอเสียใจหูดับ คาดไม่ถึง
ดำดง
เรียกคำเพื่อ
ข้าไม่ได้รักเจ้า
อย่าพูดคำนี้
ข้ามีคนรักของข้าอยู่แล้ว
มันจะเตือนใจ
เจ้าหงอยทำไมเนี่ย
ไม่ได้น้อย
แล้วเป็นอะไร
มันจะเตือนใจ
โอ้เล่นอย่างนี้กูก็ตาย
ไม่ไฟเอ้ย คำแล้วเนี่ย
ข้ารักเจ้าไม่ได้หรอก
อย่าพูดออกมา
ผู้หญิงที่ข้ารักมีเพียงคนเดียว
มันจะต้องเป็นข้าเท่านั้นนะ
มันไม่ใช่เจ้าไง
โอ้โหเจ็บมาก
เธอเสียใจไหม
มันแสบหัวใจ
เธอไม่ต้องเสียใจหรอกนะ คนที่เขารักเธอเนี่ย มันมีอีกมากมาย แต่ข้า คงจะรักเจ้าไม่ได้ เพราะข้ามีแฟนแล้ว